ถ้าคุณไม่ยอมเสี่ยง คุณจะต้องทำงานให้กับคนที่เขายอมเสี่ยงเสมอ วอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณคนหนึ่งอยากจะอยู่ในโลกออนไลน์ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจที่อยากจะอยู่หน้ากล้อง คำพูดนี้มันก็ใช่ คุณยอมเสี่ยงออกหน้ากล้องไหมล่ะ เพราะอะไร เพราะการที่คุณไม่ยอมเสี่ยงออกมาหน้ากล้อง ไม่ยอมมายืนอยู่หน้ากล้อง ไม่ยอมมายืนกดปุ่มไลฟ์สด ไม่ยอมมากดปุ่มอัดคลิป คุณก็อยู่ที่เดิม แต่นั่นคือหมายความว่าคุณถอยหลังนะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะมั่นใจ คุณก็แค่เสี่ยงกดหน้ากล้องดู มันไม่ได้ทำให้คุณเสียหาย มันไม่ได้ทำให้คุณเสียกำลังใจ มันไม่ได้ทำให้คุณเสียการเป็นตัวตนของคุณค่ะ แต่มันจะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น มันจะทำให้คุณมีพลังในการที่จะไปต่อในโลกออนไลน์มากขึ้น คนใหม่ถ้าอยากจะมั่นใจ จงออกมากดปุ่มไลฟ์สดค่ะ จงออกมากดปุ่มอัดคลิปค่ะ ยอมเสี่ยงดูสักครั้งหนึ่งซิว่า หน้าตาเราออกหน้ากล้องสวยเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า ถ้าคุณยอมเสี่ยงด้วยเรื่องแค่นี้ ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนไปค่ะ ครูซัมเมอร์สอนมือใหม่ออกกล้องให้มั่นใจในออนไลน์